ค่ะ พับผ้าขนหนูในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ การพับผ้าขนหนูเป็นรูปไดโนเสาร์นะคะ อันนี้ เนี่ย นะคะ นี่คือไดโนเสาร์เพื่อนรักนะคะ อันนี้เราจะพับเป็นรูปแบบนี้นะคะ แต่ขออนุญาตใช้สีม่วงเพราะว่าจะได้ชัดเจนนะคะ อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์เพื่อนรัก ไดโนเสาร์ในจินตนาการนี่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเหมือนของจริงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นของจริงใช่ไหมคะ มาเริ่มต้นกันค่ะ ก็จะมีผ้าขนหนูนะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ กว้างคูณกว้างก็คือ 13 คูณ 13 หรือ 12 ก็ได้นะคะ ขนาดความกว้างเท่ากัน 2 ผืนนะคะ ใช้ 2 ผืน นะคะ แล้วก็จะมีหนังยาง นะคะ มีหนังยางสีใสก็ได้หรือสีตามผ้านะคะ แล้วก็จะมีผ้าสักหลาดนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะ อันนี้ใช้เศษๆมันก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษโฆษณาสินค้า หรือจะเป็นกระดาษแข็งก็ได้นะคะ ก็มีกระดาษ เศษกระดาษเนี่ยค่ะ เก็บมากระดาษวาดรูปนะคะ กระดาษ100 ปอนด์หรือกระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสีนะคะสำหรับระบายนะคะ อันนี้นะคะ ก็มีกรรไกรไว้ตัด กระดาษนะคะ อันนี้กรรไกรไว้ตัดกระดาษ นะคะ นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น พับ ส่วนที่เป็นตัวก่อนนะคะ กางผ้าออกอย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วนะคะ เราก็ คือเราจะทำในส่วนคอตรงนี้นะคะ ให้มันแข็งคือตั้งได้ เราจะไม่ใช้ลวดนะคะ บางทีใช้ลวดแล้วทีนี้ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาอาจจะทิ่มแทงเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นกระดาษ นะคะ นี่นะ เราก็กางออกนะคะ แล้วก็ม้วน พับม้วนกระดาษนะคะ ม้วนไปเลยค่ะ ม้วนกระดาษนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาวางประมาณนี้นะคะ ให้มันอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ ตรงปลายนี้นะคะ เราจะใช้ถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้ เลื่อนลงมานะคะ เสร็จแล้วเราก็พับม้วนไปเลยนะคะ พับม้วนไปพร้อมกันนี้นะคะ นะคะ พับม้วนไปจนสุดริมผ้า เขาก็จะตัวพองๆขึ้นหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้หนังยางนี่นะคะ มัด ตรงกลางไว้ก่อนนะคะ นะ มัดหลวมๆก็ได้ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มมาทำส่วนหัว ตรงนี้เราจับยัดเข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็พับลงอย่างนี้นะคะ พับลง เอายางมัดตรงนี้ให้เป็นคอเขานะคะ มัดไว้ปึ๊บ ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงหน้ามานิดนึงค่ะ ดึงตรงนี้ ตัวนี้เผอิญว่ากระดาษตรงนี้แข็งนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่ยัดก็ได้นะคะ ถ้าต้องการให้หัวเขาโหน่งๆเนี้ยก็ใช้กระดาษทิชชู่ยัดเข้าไปก่อนตรงนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ดึง ตรงนี้นะคะ แล้วก็มัด ปึ๊บ มัดส่วนนี้ให้เขาเป็นลักษณะเหมือนหน้า นี้นะคะ มัดตรงนี้นะคะ นะคะ มัดเลย เป็นส่วนจมูกปากแหลมๆนิดนึง กดเข้าไปนะคะ ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ หน้าเขา เห็นไหม เสร็จแล้ว ได้ส่วนหัวละ เริ่มมัดเลยนะคะ มัดเป็นข้อๆเลย คราวนี้เด็กๆก็จะสนุก เราให้เขาช่วยมัดก็ได้ในตรงนี้นะคะ นะคะ มัดไปเลย อยากได้ข้อสั้นข้อยาวมัดเลยค่ะ อยากได้ก็กลมๆก็บีบลงไปนะคะ หนังยาง หนังยางเก็บไว้นานมัน ยืดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนหัวเขานะคะ อยากได้คอสูงๆก็มัดลงไปอีกก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้คอยาวนะคะ มัดลงไปอีก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วน ของลำตัวเราเว้นไว้ตรงนี้นะคะ สักประมาณ1นิ้วหรือนิ้วครึ่งตรงนี้ก็ได้นะคะ เราเว้นลำตัวไว้แล้วเราก็มาทำส่วนหางนะคะ ส่วนหาง เราก็มัดเหมือนกันกับข้างบนนะคะ มัดเลย นี่นะคะ จะมัดทีๆห่างๆก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการ เอาให้บรรเจิดเลยนะคะ ตรงส่วนหางเนี่ยเราจะพับเข้าก็ได้นะคะ หรือจะพับอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้2แบบอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ หางกลมๆอย่างนี้ก็ได้ หรือจะทำหางแหลมๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถ้าเราทำหางกลมแล้วก็มัด แล้วก็พับตรงนี้เข้าไปก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำหางแหลมนะคะ จะได้หางยาวๆหน่อย นี่เราจะได้ไดโนเสาร์หางแหลม เสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวไดโนเสาร์เนาะ อันนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวนะคะ ค่ะ กลับมาทำลำตัวนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนลำตัวของไดโนเสาร์นะคะ อันนี้เดี๋ยว เราปูผ้านะคะ เอาทางผิดขึ้น ทางผิดก็ตรงที่ที่มียี่ห้อมันเนี่ยนะคะ ลองพับครึ่งดูก่อนนะคะ พับครึ่ง ตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่ง ถ้าเดี๋ยวเรากางออกเราจะไม่รู้ว่าครึ่งอยู่ตรงไหน เราก็เอาดินสอหรืออะไร ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อนก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็พับผ้าเข้ามาหาตรงครึ่งหนึ่งนี้นะคะ อันนี้คือครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็พับเข้ามาอีกค่ะ นะคะ จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วพลิก ให้อยู่แนวตั้งนะคะ ให้อยู่แนวตั้ง เสร็จแล้วก็พับดูครึ่งอีก กะดูว่าครึ่งอยู่ตรงไหน นะ เพื่อให้มันครึ่งนะคะ เพื่อให้มันครึ่ง บางทีเรากะไม่ถูกว่าครึ่งอยู่ตรงไหนก็ใช้ อันนี้ช่วยนะคะ ครึ่งก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะม้วน นี้เราก็เริ่มม้วนเลยนะคะ จับตรงนี้ม้วนเข้าไปนะคะ ม้วนแน่นๆ นะคะม้วนเข้าไปนะคะ ม้วนเข้าไปหาตรงกึ่งกลาง ทีนี้ก็หยุดนะคะ หยุดพลิกกลับมาด้านต่อไป คราวนี้เดี๋ยวมันจะกิ้งนะคะ แล้วก็หาอะไรมาทับไว้หน่อย เอากรรไกรแล้วกัน นะ ทับไว้ก่อนนะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พับ ม้วนเข้าไปเลยนะคะ ม้วนเข้าไปหา ไปชนกันอย่างนี้นะคะ นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอามาประกอบเป็นลำตัวนะคะ ตรงนี้คือกึ่งกลางที่เรากะไว้แล้วนะคะ เราก็เอานี่วางอย่างนี้นะคะ วางไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ พับลง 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 ดึงขาให้เข้ากันนะคะ ดึงส่วนล่างนี้ให้เข้ากัน ดึงยืด ดึงยืดนะ นี่นะ กำไว้นะคะ ดึงยืดขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาหนังยางมัดนะคะ ใช้หลายๆเส้นหน่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวใช้ สีขาวจะได้ชัดๆ นี่นะคะ มัด ให้แน่นเลยค่ะ เวลาทำนะคะ ระวังหนังยางจะดีดใส่ลูกเรานะ ดีดใส่เด็กๆนะคะ อันนี้ให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเอาปลอดภัยจริงๆเนี่ย คือใช้ได้ แต่ว่าขั้นตอนจะยุ่งยาก เด็กๆเขาก็ จะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากช่วยอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่สามารถที่จะใช้ได้ในการพันนะคะ อันนี้คือถ้าใช้หนังยางเนี่ยเด็กๆเขาก็ช่วยเราทำได้ นะคะ เราช่วยกันทำได้ นี่ค่ะ จับให้เขา ชนกันอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นขานะคะ นะ ดัดเอาตามชอบใจ นะ อันนี้ประมาณนี้ คอนี่ดัดได้ เขาก็ตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ พักไว้ก่อน กระดาษ อันนี้ก็แล้วแต่ศิลปะนะคะ คุณครูก็วาดตาก็ไม่ค่อยจะเป็น แต่ให้เด็กเขาช่วยวาดช่วยระบายสีก็ได้ แล้วก็วาดเป็นวงกลม อยากได้ตาใหญ่แล้วก็วาดไปเลยนะคะ ใส่กระดาษ A4 หรือกระดาษ100 ปอนด์ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ นะ เอาสีวาด ตาดำ เป็นจุดๆข้างในอย่างนี้ นะ เห็นไหมคะ ตาดำ นะ เสร็จแล้ว ให้ตาเขาออกสีทองๆหน่อยนึงก็เอาสีเหลืองระบายอ้อมสีดำนี่แหละค่ะ คุณครูก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะเอาเลยนะ แล้วแต่จินตนาการใครเลยนะคะตรงนี้ ตัดด้วยสีน้ำตาลหน่อยมันจะได้เหมือนทองทอง นี่ นะคะก็จะได้ลูกตาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ ตัด นี่นะอันนี้ก็ได้ลูกตา นะคะอันนี้ได้ลูกตาสองอันนะคะ ได้ลูกตาแล้วนะ ปากเราก็เอาเศษของ เราใช้นิดเดียวนะคะใช้นิดเดียวแล้วก็ ตัดโค้งๆลงไปตรงเนี้ยนิดนึงให้เป็นอมยิ้ม ตัดโค้งปุ๊บนี่เงี้ย นิดเดียวนะคะนิดเดียวจะทำปากยิ้มๆหน่อยไดโนเสาร์ยิ้ม ส่วนรูจมูกรูจมูกสีดำๆ เราอาจจะไม่ใช้ผ้าสักหลาดนี่เราอาจจะวาดเป็นสีดำๆแล้วก็ตัดเอาแต่ว่าอันนี้ มันมีผ้าสักหลาดเศษๆอยู่นะคะก็ใช้ตรงนี้ก็ง่ายดีนะ ก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนี่ นะคะ สี่เหลี่ยมก็ได้อย่างนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้นะอันนี้จมูก นี้ตา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปาก อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ นะเสร็จแล้วเราก็เอามาติดติดตกแต่ง นะใช้กาว เราใช้กาวลาเท็กซ์อย่างเดียวเลยนะคะกาวที่เป็น อย่างอื่นนี่เราจะไม่ใช้นะคะเพราะว่า มันจะ อย่างกาวยางกาวอะไรเงี้ยมันติดทนคือผ้าที่เราใช้เนี่ยมันสามารถเอากลับมาใช้ได้อีกนะคะ ก็คือผ้าขนหนูที่อยู่กับตัวลูกตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ เราก็สามารถที่จะให้เขาเอากลับมาใช้ใหม่ได้อีกบ่อยๆนะคะ ต่อไป จมูกติดปึ๊บ อย่างติดตาติดจมูกอะไรเงี้ยเด็กๆเขาช่วยได้นะคะให้เขาช่วยทำนะคะ เสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ส่วนในส่วนเท้าของเขาเนี่ยค่ะ เราจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราติดแล้วก็ตัดผ้าสักหลาดมาค่ะนะคะเป็นเล็บเขาอย่างนี้นะคะ นะอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเสร็จนะคะ แล้วก็จะเป็นสวนไดโนเสาร์นะคะอันนี้ถ้าเราทำสีเขียวนี่ก็จะเข้ากับยุคสมัยเลยนะตอนนี้เขามีหนังเรื่องอะไรนะคะ ไดโนเสาร์เพื่อนรักตัวเขาจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ นี่นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ